วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะในหน่วยที่หนึ่งอัตราส่วนกันเนาะทบทวนนะคะ เตรียมสอบย่อยนะคะของหน่วยที่หนึ่งกันมาดูเรื่องแรกเลยนะคะ จะเป็นเรื่องของอัตราส่วนอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่าอัตราส่วนนะคะสามารถเขียนอยู่ในรูปแบบแบบไหนได้บ้าง อัตราส่วน A ต่อ B นะคะสามารถเขียนแทนได้ด้วย A ต่อ B แบบนี้เนาะนะคะ หรือจะเขียนเป็นแบบเศษส่วนก็ได้เห็นไหมเป็น A ส่วน B แบบนี้นะคะ ได้ทั้งสองแบบเลยซึ่งตัว A ตรงนี้นะคะ มันก็คือจะเป็นเราจะเรียกมันว่าจำนวนแรกนะคะ หรือว่าเป็นจำนวนที่หนึ่งของอัตราส่วน ส่วนตัว B ค่ะ มันจะเป็นจำนวนหลังนะคะ แล้วก็เราจะเรียกว่าจำนวนที่สองของอัตราส่วนนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ ตัวอย่างนะคะ โจทย์บอกว่าจงเขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้ซินะคะ ว่าจะเขียนได้อย่างไร ข้อความบอกว่าส่วนผลไม้นะคะ มีกีวี สิบห้า ผล ส้ม ยี่สิบ ผล แล้วก็ฝรั่ง เก้าสิบเก้า ผล อ่า มีกีวี สิบห้า ผลนะคะ มีส้ม ยี่สิบ แล้วก็มีฝรั่งเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า เขาให้เราเขียนอัตราส่วนนะคะ ข้อหนึ่งย่อยแล้วก็ข้อสองย่อยให้ถูกต้อง มาดูข้อหนึ่งย่อยกันนะคะ ข้อหนึ่งย่อยบอกว่าอัตราส่วนนะคะของจำนวนกีวีต่อฝรั่งค่ะ เรามาสแกนหาก่อนว่ากีวีนะคะ มีเท่าไหร่ มี สิบห้า เนาะ ส่วนฝรั่งมี เก้าสิบเก้า แปลว่าอัตราส่วนกีวีนะคะ ต่อฝรั่งก็จะได้เป็น สิบห้า เนาะ กีวีต่อฝรั่งก็จะเป็นต่อ เก้าสิบเก้า แบบนี้นะคะ อย่าลืมดูด้วยว่าจำนวนของอะไรมาก่อน เห็นไหม จำนวนของกีวีมาก่อนนะคะ แปลว่าเราต้องเขียนจำนวนของกีวีก่อน ต่อท้ายด้วยจำนวนฝรั่งก็จะเป็นจำนวนฝรั่งมาทีหลังแบบนี้นะคะ อย่าเขียนสลับกัน ต่อมาค่ะ อัตราส่วนที่สองนะคะ เป็นอัตราส่วนของจำนวนกีวีนะคะ ต่อส้มแล้วก็ต่อฝรั่ง อ่ะ เป็นกีวี สิบห้า ต่อไปเป็นส้ม ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นฝรั่ง เก้าสิบเก้า มา กีวีมี สิบห้า ต่อส้มค่ะ ยี่สิบ แล้วก็ต่อฝรั่งเป็น เก้าสิบเก้า นะคะ เห็นไหม ไม่ยากเลยเนาะ ในการที่เรานะคะเขียนอัตราส่วนนะคะ ต่อมาเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องที่ชื่อว่าการที่เรานะคะจะหาอัตราส่วนที่เท่ากับโจทย์กำหนดให้นั่นเองนะคะ หรืออ่ะมาดูกันนะคะ ซึ่งมันจะมีหลักการทั้งหมดสองหลักการด้วยกัน จะเป็นหลักการคูณแล้วก็หลักการหารจำได้ไหมเอ่ย หลักการคูณนะคะ ก็ ก็คือการที่เรานำตัวเลขมาคูณนะคะ ก็จะคูณทั้งตัวข้างบนแล้วก็ตัวข้างล่างด้วย หรือถ้าจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็คือตัวคูณทั้งตัวข้างหน้าแล้วก็คูณทั้งตัวข้างหลังใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะหลักการหารก็เป็นการที่เรานะคะนำตัวเลขมาหารค่ะทางข้างบนแล้วก็ข้างล่าง หรือถ้าเป็นในลักษณะของแบบนี้ก็จะเป็นหารทั้งตัวข้างหน้าแล้วก็หารทั้งตัวข้างหลัง มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของครูบอกว่าจงหาอัตราส่วนนะคะที่เท่ากันกับอัตราส่วน สองต่อห้า มาอีก สอง อัตราส่วนซิว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ครูจะเปลี่ยน สองต่อห้า ให้เป็นเศษส่วนก่อนละกันเนาะนะคะ โดยอัตราส่วนนะคะ สองต่อห้า เปลี่ยนให้เป็นอยู่ในรูปแบบเศษส่วนจะเป็นได้เป็น สองส่วนห้า แบบนี้ หลังจากนั้นค่ะครูจะหาอัตราส่วนที่เท่ากันกับ สองต่อห้า มาดูกันนะคะ จะได้อะไร อ่ะ สองส่วนห้า นะคะ จะเท่ากับเขียน สองส่วนห้า ไว้ก่อน ก็คือในกรณีนี้นะคะ ครูจะใช้หลักการคูณละกันเนาะ ก็คือนำตัวเลขมาคูณทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง จะนำเลขอะไรมาก็ได้นะคะ ตั้งแต่ สอง เป็นต้นไป ครูนำสองมาคูณละกัน ก็จะเป็นคูณกับ สอง อย่าลืมคูณข้างล่างแล้วต้องคูณข้างบนด้วยนะคะ สองคูณสองได้เป็น สี่ เนาะ ห้าคูณสองได้เป็น สิบ นะคะ อ่ะ เราได้มาแล้วนะคะว่าอัตราส่วนตัวแรกนะคะ ที่เท่ากันกับอัตราส่วน สองจุดห้า ก็คือ สี่ต่อสิบ นั่นเอง ครูจะมาหาอัตราส่วนที่สองกัน เหมือนเดิมค่ะ ก็เขียน สองต่อห้า ไว้ก่อนเลย รอบอัตราส่วนตัวแรกนะคะ ครูใช้ สอง คูณและรอบนี้ครูใช้ ห้า คูณดีกว่า นักเรียนจะใช้ สาม คูณ สี่ คูณก็ได้นะคะ สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ห้าคูณห้า ได้เป็น ยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นครูจะได้แล้วว่าอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะกับ สองต่อห้า ก็คือ สิบต่อยี่สิบห้า ดังนั้นครูสรุปได้แล้วว่าอัตราส่วนนะคะ สี่ต่อสิบ และ สิบต่อยี่สิบห้า เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันกับอัตราส่วน สองต่อห้า นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องที่สามค่ะ เป็นการตรวจสอบนะคะ การเท่ากันของอัตราส่วนค่ะ โดยจะใช้วิธีการคูณไขว้นั่นเองนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าการคูณไขว้คืออะไรนะคะ การคูณไขว้ค่ะ ถ้าเรามีเศษส่วนนะคะ สองเศษส่วน อัตราส่วน สอง อัตราส่วนแบบนี้นะคะ ก็คือการคูณไขว้ก็คือการที่เรานะคะ จะนำตัว D มาคูณกับตัว A แบบนี้ แล้วก็นำตัว B นะคะ ขึ้นไปกับตัว C แบบนี้นั่นเอง ก็จะอยู่ในรูปแบบของ A คูณกับ D แล้วก็ B คูณกับ C หลังจากนั้นค่ะ เราจะพิจารณาการคูณไขว้ค่ะ ถ้าเกิดว่า A คูณกับ D เท่ากับ B คูณกับ C จะทำให้อัตราส่วน สอง อัตราส่วนเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ถ้าในกรณีที่ A คูณกับ D ไม่เท่ากับ B คูณกับ C ก็แปลว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้มันไม่เท่ากันนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนี่ยให้อัตราส่วนสองต่อสาม แล้วก็หกต่อเก้ามา เขาถามว่าเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือไม่นะคะ อันดับแรกเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะขอเขียนนะคะ อัตราส่วนสองต่อสาม กับหกต่อเก้า ให้อยู่ในรูปแบบของเศษส่วนก่อน สองต่อสาม ครูเขียนได้เป็นสองส่วนสาม แบบนี้หกต่อเก้านะคะ ครูเขียนได้เป็นหกส่วนเก้าแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็บอกว่าสองส่วนสามค่ะ กับหกส่วนเก้า ครูจะนำมาคูณไขว้กัน การคูณไขว้ก็คือการที่ครูนะคะนำเก้า สองมาคูณกับเก้า แล้วก็นำสามมาคูณกับหก ครูบอกค่ะ จากการคูณไขว้จะได้สองคูณกับเก้าก่อนค่ะ สองคูณกับเก้ามีค่าเท่ากับสิบแปด ต่อไปเป็นสามคูณกับหกนะคะ และสามคูณกับหก สามคูณกับหกมีค่าเท่ากับสิบแปด ทีนี้เรามาดูว่าสิบแปดนะคะ กับสิบแปดเท่ากันไหม เท่ากัน เราก็บอกไปว่านั่นคือสองคูณกับเก้าเท่ากับสามคูณกับหกนั่นเอง จำได้ไหมว่าถ้า A คูณกับ D เท่ากับ B คูณกับ C ก็แปลว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เราก็เลยตอบได้แล้วว่าอัตราส่วนสองต่อเก้าและหกต่อเก้าเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเอง ต่อมาเรื่องที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนเนาะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาให้หาอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C มานะคะ จากอัตราส่วน A ต่อ B นะคะ มีค่าเท่ากับสองต่อเจ็ด แล้วก็อัตราส่วน B ต่อ C มีค่าเท่ากับสามสิบห้าต่อสิบ ทำอย่างไรนะคะ มาดูกัน เราก็ต้องดูก่อนว่าจากโจทย์นะคะ จากโจทย์ A ต่อ B เนี่ย เท่ากับสองต่อเจ็ด เห็นไหมเอ่ย ส่วน B ต่อ C นะคะ มีค่าเท่ากับ สามสิบห้าต่อสิบ ซึ่งถ้าเราจะหา A ต่อ B ต่อ C ได้นะคะ เราต้องดูก่อนว่าตัวร่วม A ต่อ B กับ B ต่อ C คืออะไร ตัวร่วมของเขาก็คือตัว B หลังจากนั้นเราต้องมาเช็คค่ะว่าค่า B เนี่ยมันมีเท่ากันไหม ค่า B ของ A ต่อ B ได้เป็นเจ็ดนะคะ ได้เป็นเจ็ด ส่วนค่า B ของ B ต่อ C นะคะ ได้เป็น สามสิบห้า ซึ่งมันไม่เท่ากัน พอมันไปเท่ากันเนี่ย เราก็สรุปหา A ต่อ B ต่อ C ไม่ได้นะคะ เราต้องทำให้เขาเท่ากันก่อน มันก็จะมีหลักการอยู่สองหลักการนะคะ เป็นหลักการคูณ แล้วก็หลักการหาร หลักการคูณก็คือเราต้องเลือกตัวที่น้อยที่สุด ก็เป็นเจ็ดใช่ไหม หาเลขอะไรก็ได้มาคูณเพื่อให้ได้ตัวที่มากที่สุดที่เป็น สามสิบห้า อันนี้คือหลักการคูณ แต่ถ้าเป็นหลักการหาร เราจะดูตัวที่มากที่สุดก็คือ สามสิบห้า ต้องหาเลขอะไรก็ได้มาหาร สามสิบห้า เพื่อให้ได้ตัวที่น้อยที่สุดก็คือ สามสิบเจ็ด นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ครูขอใช้หลักการคูณละกันนะคะ เปลี่ยน เจ็ด ให้เป็น สาม สิบห้า แล้วก็มาดูซิว่า เจ็ด นะคะ คูณกับอะไรได้ สามสิบห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า แปลว่า เจ็ด คูณกับ ห้า แล้วมันจะได้ สามสิบห้า นั่นเองนะคะ มาเลยค่ะ เขียนเลยว่า อ่า ครูใช้หลักการคูณช่วยนะคะ A ต่อ B จะเท่ากับถ้าเราคูณ เจ็ด แล้วที่เป็นตัวหลัง เราอย่าลืมตัวข้างหน้าที่เป็น สอง ด้วยนะคะ คูณทั้งข้างหน้าแล้วก็คูณทั้งข้างหลัง จำเอาไว้เลยนะคะ สองคูณห้าได้เป็น สิบ ต่อ เจ็ดคูณห้าได้เป็น สามสิบห้า เราได้ค่าอัตราส่วนของ A ต่อ B ใหม่มาแล้วนะคะ เป็น สิบ ต่อ สามสิบห้า ทีนี้เราเอามาเทียบกับ B ต่อ C กันค่ะ B ต่อ C ยังคงเป็นค่าเดิมเนาะ เป็น สามสิบห้า ต่อ สิบ เช็คอีกรอบ ตัวร่วมที่เขาเหมือนกันก็คือเป็นตัว B มาดูค่า B ใหม่ของเราเป็น สามสิบห้า ส่วนค่า B ของ B ต่อ C เป็น สามสิบห้า ปรากฏว่ามันเท่ากันเรียบร้อย เราจึงสามารถหา A ต่อ B ต่อ C ได้แล้วนะคะ ดังนั้น A ต่อ B ต่อ C ของเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มาดู A A นะคะ ถ้าเกิดว่า A ต่อ B เนี่ย มีค่าใหม่แล้ว เราก็ควรจะเอาค่า A ใหม่ของเขาที่เป็น สิบ ต่อ B ค่ะ B เราทราบอยู่แล้วว่าเป็น สามสิบห้า ส่วนต่อ C ก็จะเอามาจาก B ต่อ C เนาะ ก็คือเป็น สิบ ดังนั้นเราได้แล้วว่าอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C มีค่าเท่ากับ สิบ ต่อ สามสิบห้า ต่อ สิบ นั่นเองนะคะ ต่อมาเรื่องที่ห้านะคะ เป็นเรื่องสัดส่วน สัดส่วนคืออะไรเนาะ สัดส่วนก็คือประโยคนะคะ ที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วน สอง อัตราส่วนนะคะ เราเรียกว่าสัดส่วนนั่นเอง มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงหาค่า A เนาะนะคะ ในสัดส่วน A ส่วน สิบสอง เท่ากับ สอง ส่วน สาม มาดูกันเราจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราเจอในโจทย์แบบนี้ให้หาค่าตัวแปรนะคะ ในรูปแบบของสัดส่วน วิธีที่เราจะหาได้ก็คือการคูณไขว้ เอา A คูณสาม กับ สิบสอง คูณสอง เนาะ อ่า คูณไขว้ เราก็บอกว่าจากการคูณไขว้นะคะ จะได้ A คูณกับ สาม เท่ากับ สิบสอง คูณกับ สอง หลังจากนั้นค่ะ เราต้องหาตัวแปรให้ได้ใช่ไหมว่าตัวแปร A จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นการแก้สมการนะคะ ถ้าเจอรูปแบบแบบนี้เราต้องให้ A เนี่ยเหลือแค่แค่ตัวเดียว อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้จะได้ทราบค่า A เนาะ แปลว่าเราต้องกำจัด สาม ให้หายไปให้ออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะ A ก็จะเท่ากับ สาม อยู่กับ A ฝั่งนี้เป็นคูณ ครูจะย้ายมาให้ฝั่งนี้เพื่อให้อีกฝั่งเหลือ A อย่างเดียวนะคะ พอย้ายฝั่งจากคูณก็จะกลายเป็นหาร สิบสอง คูณกับ สอง ยังเหมือนเดิม หารด้วย สาม เนาะ เพราะว่า สาม นะคะ ย้ายมาจากฝั่งนี้เป็นหาร ดังนั้นค่ะ มาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันนะคะ ครูจะใช้ สาม มาตัด สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง นะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือ A ของเราก็จะเหลือแค่ สี่ คูณกับ สอง ซึ่ง สี่ คูณกับ สอง มีค่าเท่ากับ แปด แปลว่า A ที่เขาถามหาเนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด นั่นเองนะคะ เรามาดูเรื่องร้อยละกันนะคะ ร้อยละนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์เนาะ เป็นอัตราส่วนนะคะที่แสดงการเปรียบเทียบนะคะ ปริมาณใดปริมาณหนึ่งต่อหนึ่งร้อย แปลว่ามันจะมีตัวข้างหลังนะคะ เป็น หนึ่งร้อย แบบนี้นั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็นเศษส่วนก็จะเป็นแบบนี้ส่วน หนึ่งร้อย เนาะ ทีนี้ค่ะเรามาดูการเปลี่ยนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปแบบของร้อยละกัน ต้องทำอย่างไรนะคะ ก็ต้องทำให้ตัวหลังนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเอง มาดูตัวอย่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เก้าส่วนยี่สิบ จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบร้อยละได้อย่างไร เราต้องให้ตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ก่อน ตอนนี้ตัวส่วนนะคะเป็น ยี่สิบ ดังนั้นทำอย่างไรถึงจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ก็จะเอา ห้า มาคูณนะคะ เพราะ ยี่สิบ คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อย ทีนี้ก็เขียน เก้า กับ ยี่สิบ ไปก่อน เมื่อสักครู่ครูบอกว่าเอา ห้า มาคูณเพื่อให้ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย ถ้าเอา ห้า มาคูณส่วนข้างล่างแล้วก็ต้องเอามาคูณส่วนข้างบนด้วย เก้า คูณ ห้า ได้เป็น สี่สิบห้า ยี่สิบ คูณ ห้า ได้เป็น หนึ่งร้อย เราได้มาแล้วเห็นไหมว่าเป็นส่วน หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ เราจึงตอบได้แล้วว่า สี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ สี่สิบห้า นั่นเอง ต่อมาการเปลี่ยนรูปร้อยละนะคะ ให้เป็นในรูปแบบของอัตราส่วนเนาะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ โจทย์ก็คือเห็นไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนร้อยละให้เป็นอัตราส่วนได้อย่างไรอะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเขียน สามสิบห้า ไว้ก่อนด้านบน ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นส่วน หนึ่งร้อย แบบนี้เลยง่ายๆ เห็นไหม เปลี่ยนร้อยละให้เป็นอัตราส่วนนะคะ